ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูจะมาเอ่ออธิบายข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในหัวข้อ I can do it นะคะ บทที่ หนึ่ง ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายสำหรับข้อสอบนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถทำข้อสอบได้นะคะอ่ะข้อ หนึ่ง เลย ข้อ หนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเลือกปากกาก่อน อ่ะ ข้อ หนึ่ง นะคะ อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อสอบในบทที่ หนึ่ง นะคะ อยู่ในหนังสือภาษาอังกฤษหน้าที่ ยี่สิบ แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อ หนึ่ง เมื่อเพื่อนกล่าวขอบคุณนักเรียน นักเรียนควรตอบว่าอย่างไร เพื่อนกล่าวขอบคุณให้นักเรียนไปดูได้ในหน้าที่คุณครูสอนไปก็คือมีเด็กไปซื้อสายไหมกับคุณลุงนะคะ เมื่อเด็กกล่าวขอบคุณแล้วคุณลุงตอบว่าอะไร ข้อ A thank you ข้อ B โอเค ข้อ C you're welcome ข้อ D dog นะคะ you are okay อ่ะ ลองไปดูสิคะว่า คุณลุงที่ขายสายไหมเขาตอบอะไรมา แล้วก็กาลงไปนะคะ ข้อ สอง Can I watch จุดจุดจุดคำศัพท์ข้อนี้คุณครูให้นักเรียนท่องไปแล้วนะคะ Can I watch อะไรระหว่างข้อ A Can I watch a computer ข้อ B Can I wash watch ข้อ C Can I wash the window ข้อ D dog Can I watch T V อ่ะ ควรจะเป็นคำถามอะไรดีนะคะ ให้นักเรียนเติมลงไป ข้อ สาม I can จุดจุดจุด the bed I can จุดจุดจุด the bed คำตอบคืออะไรนะ คุณครูให้นักเรียนท่องคำศัพท์ไปแล้วนะคะ I can จุดจุด the bed ระหว่างข้อ A mop ข้อ B make ข้อ C write ข้อ D dog นะคะ wash อ่ะลองดูนะคะว่าจะต้องเอาคำศัพท์คำไหนมาเติม ข้อ สี่ I can water the จุดจุดจุด water ที่แปลว่าน้ำ น้ำอะไรนะไม่รู้สิ ลองดูข้อ A นะคะ plants ข้อ B bird dishes ข้อ C bicycle ข้อ D dog นะคะ bed I can water the จุดจุดจุดควรจะตอบอะไรนะคะ และข้อ ห้า Can I เอ่อ can a bird fly F L Y fly นะคะ แปลว่าบิน ใช่ไหมอ่า bird B I R D bird แปลว่านก นกนั้นสามารถ บินได้ไหมนะคะอ่าตามความเป็นจริง ถ้าเขาถามว่านกบินได้ไหมจะต้องตอบว่าอะไร ระหว่างข้อ A yes it is ข้อ B yes it can ข้อ C no it can't ข้อ D dog no it can fly นะคะ ให้นักเรียนเติมดูนะคะว่านกเนี่ยบินได้ไหม แล้วควรจะตอบรูปประโยคแบบไหนนะคะ ไปดูได้ในหลักแกรมมาที่คุณครูสอนไป ข้อที่ หก Can she swim? Can she swim? She S H E she แปลว่าเขาผู้หญิง ก็คือผู้หญิงในรูปคนนี้นี่เอง Can she swim? Swim แปลว่าอะไรนะ คุณครูให้นักเรียนท่องศัพท์ไปแล้วนะคะ swim แปลว่าอะไรลองไปดู ผู้หญิงคนนี้เขาทำได้ไหม ข้อ A yes she can ข้อ B yes she can ข้อ C no she can ข้อ D dog no she can't ดูสิคะว่าเขาทำได้ไหม ข้อ เจ็ด นักเรียนลืมนำดินสอมา นักเรียนจะพูดขอยืมเพื่อนว่าอย่างไร ข้อ A Can she borrow a pencil? She แปลว่าเขาผู้หญิงนะคะ ข้อ B Can you borrow a pencil? ข้อ C Can I borrow a pencil? ข้อ D dog นะคะ I can borrow a pencil ตัวอย่างนี้มีให้ดูนะคะในชั่วโมงที่แล้วที่คุณครูสอนไปนะคะ ในการขอยืมดินสอและปากกา ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูแล้วจะทำได้นะคะ ข้อ แปด ถ้าเพื่อนไม่มีดินสอเหมือนกัน เพื่อนควรจะตอบว่าอย่างไร ข้อ A no I don't ข้อ B sure here you are ข้อ C yes here you are และข้อ D dog no sorry I don't have one รูปประโยคนี้คุณครูสอนไปแล้วนะคะ ทั้งในหน้าที่มีลุงขายสายไหม แล้วก็หน้าที่มีมาร์กกับพาลอตนะคะ ให้ไปดูข้างล่างนะคะ ต่อมาข้อ เก้า What can you do? What can you do? What แปลว่าอะไร Can แปลว่าสามารถ You แปลว่าคุณ do do แปลว่าทำ คุณสามารถทำอะไรได้นะคะ เขาถามคำตอบที่เราจะตอบถาม you ตอบ ถาม you ตอบอะไรไม่รู้ คุณครูสอนไปแล้วในหลักไวยากรณ์นะคะ ถ้าโจทย์ถาม you เราต้องตอบอะไรนะคะ มีอยู่อันเดียวที่ให้นักเรียนจำ ระหว่างข้อ A I can ride a bicycle ข้อ B you can ride a bicycle ข้อ C yes I can ride a bicycle ข้อ D dog yes you can ride a bicycle ถาม you ตอบอะไรนะคะ ลองไปดูนะคะ ต่อไปข้อ สิบ ประโยคในข้อใดแสดงถึงการขออนุญาต ข้อ A can I use a computer use แปลว่าอะไรนะ ให้นักเรียนท่องไปแล้วนะคะ Can I use the computer เป็นเครื่องหมายคำถามนะคะ ก็คือการขออนุญาตลองดูนะคะ ข้อ B can you mop the floor mop แปลว่าอะไรนะ ข้อ C what can you do what can you do คำคำคำในข้อ C นี้เหมือนคำถามในข้อ เก้า เลย ซึ่งครูแปลไปแล้วเมื่อกี้นะคะ และข้อ D dog sorry I'm using it use แปลว่าอะไรนะคะ เขาเติม ing เฉยๆนะคะอ่ะ sorry I'm using it อ่ะ ให้นักเรียนกาข้อที่ถูกมาทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ในหน้าที่ ในหน้าที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในหนังสือภาษาอังกฤษ ก็เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้จบเท่านี้ค่ะ